สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องต้องสิงห์บุรี สี่หก Amulet นะครับ ก็วันนี้ พบกันเช่นเคยครับ ก็ เป็น พระหลวงพ่อแพวัดพิกุลทองครับ เช่นเคยครับ ก็ก่อนจะชมคลิปนะครับ ผมฝากกดติดตามครับ กดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับ ก็นี่ทั้งสี่ชิ้นครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ชิ้นครับ เป็น ผลงานจาก เอฟ ซี ทางบ้านนะครับ ที่ติดตามช่อง YouTube ของผมนะครับ แล้วก็ได้ส่งพระมาขายนะครับ ก็ขอบคุณครับ ขอบคุณ เอฟ ซี จริงๆนะครับ ที่ ชอบในการทำคลิปของผม แล้วก็ ส่งพระมาขายครับผมครับ ก็ขอบคุณจริงๆจากใจครับ ก็มาเข้า การดูพระกันดีกว่าครับ ก็นี่เป็นพระนะครับ คะแนนแพพันครับ ปีสองห้าหนึ่งศูนย์ครับ ผมตั้งราคาไว้ที่ หนึ่งหมื่นบาทนะครับ แบบนี้ยินดีรับเช่านะครับ แล้วก็ ฐานสิงครับ ฐานสิงแบบนี้เป็น เนื้อแห้งนะครับ เนื้อแห้งแบบนี้ก็ ยินดีรับเช่า หลักหมื่นเหมือนกันนะครับ ผมแยกให้ก่อนครับว่าเนื้อแห้งกับเนื้อน้ำมัน เนื้อแห้งเนี่ยจะราคาหลักหมื่นนะครับ แต่ถ้าเป็นเนื้อน้ำมันเนี่ย จะราคาหลักพันครับ เนื้อแห้งนี่ขอเป็นซุ้มขาวแบบนี้ครับ แบบนี้ก็ ค่อนข้างจะ พอสวยครับ แต่ว่าผิวจะ เปิดๆหน่อยครับ ก็ราคาก็ drop ลงมาหน่อยครับ แล้วก็นี่ครับ เหรียญไตรมาสครับ ปีสองห้าหนึ่งสองครับ ก็เป็นเหรียญ ออกมะขามเปียกครับ ผิว ประมาณนี้ครับ แล้วก็นี่ เป็นบาทน้ำมนต์ครับ รุ่นสอง ปีสองพันห้าร้อยสิบสี่นะครับ รุ่นแรกปีสองพันห้าร้อยสิบสองครับ รุ่นสองปีสองพันห้าร้อยสิบสี่รุ่นสามปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปดนะครับ หนึ่งสองรุ่นหนึ่ง หนึ่งสี่รุ่นสอง ปีสามแปดนะครับ รุ่นสามครับ ก็มีแบบนี้ผมก็ยินดีรับเช่านะครับ ก็ได้อธิบายกับ เจ้าของนะครับ นี่ชิ้นนี้ครับ ผมบอกว่าราคาตอนนี้มัน drop ลงมานะครับ ก็จะมีรุ่นสามนะครับ ที่ราคาค่อนข้างแรงนะครับ แซงรุ่นหนึ่งรุ่นสองไปแล้วครับ ตอนนี้ ก็ ผมก็ รับเช่ามาในราคาที่ คิดว่าผมไปต่อได้นะครับ คือจริงๆคุณพี่เขา ก็ไม่ค่อยอยากจะขายครับ ผมก็บอกว่าเอาที่พี่สบายใจนะครับ ถ้ายังไม่อยากขายก็เก็บไว้ก่อนครับ แต่คุณพี่เขาก็ตัดใจตัดสินใจครับ ขายให้กับผมนะครับ เพราะผมตีราคาให้เขา ในราคากลางที่ผมซื้อได้ครับ อ่ะก็เป็นบาทน้ำมนต์ครับ เดี๋ยวมาชมกันด้านในนี่ จะมีพระกิ่งอยู่หนึ่งองค์นะครับ นี่ครับ ด้านในบาทก็จะเป็น นี่ครับ แถดูง่ายครับ สังเกตฟอนต์หนังสือนี่ครับ นี่ เออก็ คิดว่าน่าน่าจะยังขายไม่ได้แล้วครับ แต่ว่าก็เอามาไว้บูชาก่อนครับ ก็สวยเดิมดีครับ อ่ะ มาดู การดูพระดีกว่าครับ ก็เป็นการดูพระและพิจารณาเบื้องต้นนะครับ ก็ คะแนนแพรพันเนี่ยครับ นี่ ผมเคยบอกไว้ครับ หนึ่งดูพิมพ์นะครับ สักครู่นะครับ หยิบพู่กันก่อน พิมพ์พระนะครับ ดูอย่างนี้จะง่ายกว่าครับ ซุ้มต้องเต็มนะครับ นี่แบบนี้ องค์พระนะครับร่องน้ำด้านข้างทั้งสองข้างครับ จะต้องเสมอกันครับ นี่เห็นไหมครับ มี มีร่องครับ มีช่องแบบนี้ครับ แล้วก็องค์พระจะเป็นเจดีย์นะครับ นี่ เหมือนเจดีย์สามเหลี่ยมนี่ครับ นี่ เห็นไหมครับ ด้านหลังครับ ก็เป็นยันพุทธซ้อนนะครับ ความเรียบของบล็อกนะครับ นี่ คมๆแบบนี้ครับ ขอบด้านข้างนะครับ ก็ดูครับ นี่ จะไม่ย้วยนะครับ เห็นไหมครับ ตึงทั้งสี่ด้านนะครับ ก็เป็นการดู คะแนนแพพันนะครับ เบื้องต้นนะครับ แบบนี้ยินดีรับเช่าครับ หลักหมื่นนะครับ สวยๆ หนึ่งหมื่นบาทมีแน่นอนครับ อันนี้ถามว่าก็ยังไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะ เพราะว่า ความ ทองยังไม่เต็มเท่าไหร่ครับ อ่ามาดูฐานสิงห์ดีกว่าครับ ปีสองห้าหนึ่งห้านะครับ รับเช่าเหมือนกันครับ องค์นี้ก็หย่อนไปหน่อยครับ ผิวครับ ผิวค่อนข้างจะ ไม่โดนอากาศเยอะครับ ทำให้จะเกือบจะระเบิดนะครับ แบบนี้ แต่ก็พระเป็นพระที่ นอนกล่องนะครับ มีเกศา มีชิ้นทองนะครับ นี่ ชิ้นทองนี่ น่าจะเกือบกำนะครับ หยอกหยอกหยอกนะครับ เราเล่น แล้วก็มีนี่ครับ ชิ้นทองอยู่ในหน้าอกครับ ฝังลึกนะครับ องค์นี้ผมได้ลงกล้องตีกล้องดูลงไปแล้วนะครับ นี่ หน้าอกมีชิ้นทองนะ แล้วก็มีเส้นเกศาติดนะครับ แบบนี้ซุ้มขาวหน้าขาวแบบนี้ครับ ถ้าสวยๆก็หลักหมื่นนะครับ รับเช่านะครับ แต่องค์นี้ ผิวไม่ค่อยสวยเท่าไหร่ ผมได้บอกกับคุณพี่เจ้าของพระไปแล้วนะครับว่า ราคาผมให้ได้แค่หลักพันครับ คุณพี่ก็ ตกลงโอเคครับ ผมก็ได้วิ่งไปซื้อที่อยุธยานะครับ องค์นี้ ก็ตรงไปตรงมาครับ ซื้อตามสภาพครับ ไหวก็ไหวครับ ไม่ไหวก็บอกเจ้าของพระนะครับ ผมไม่ไหวก็ เก็บไว้บูชาก่อนครับ เราซื้อขายชัดเจนนะครับ ขอให้มีช่องทำกำไรครับ ซื้อ ไปต่อได้ครับ แต่ว่าถ้ามันซื้อแล้ว เราไปต่อไม่ได้เราก็จะบอกเจ้าของพระนะครับ ว่าผมไม่ไหวจริงๆครับ ก็มาดูอย่างเงี้ยครับ คุณพี่เขาก็บอกว่า เลี่ยมใช้มานะครับ ผมก็เลยถามว่า ทำไมคุณพี่ เลี่ยมใช้ เลี่ยมมาแล้วเอามาใช้ทำไมผิวมันเปิดแบบนี้ ก็เลยเขาก็เลยได้ฟังว่าได้มาแบบนี้ครับ แล้วเขาก็เอามาเลี่ยมแล้วก็มาใช้ครับ ผิวมันเปิดก่อน เอามาเลี่ยมนะครับ ผมก็เลยอ๋อ เป็นแบบนี้นี่เองนะครับ ก็ อ่ะมาดูลักษณะพระนะครับ มีรอยแตกของบล็อกนะครับ หน้าตา ดวงตาครับของหลวงพ่อ มีเม็ดนะครับ นี่ เม็ดดวงตาคมๆแบบนี้ครับ เห็นกันไหม อ่ะ นี่ครับ ผิวตึงๆครับ มีเส้นเสี้ยนนะครับ แม่มันซูมไม่ค่อยได้ครับ อ๋อ มันน่าจะใกล้ไป อ่ะ โอเค อ่ะ มาดูดวงตาครับ นี่ ชัดๆแบบนี้ แล้วก็ ผิวตึงๆแบบนี้ครับ มีเส้นสายฝนนะครับ ที่ผม คลิปก่อนหน้านี้น่าจะทำไว้นะครับ นี่เห็นไหมครับ นี่ เส้นสายฝนสาดทั้งเหรียญนะครับ ดอกพิกุลครับ คมๆแบบนี้ นี่ ข้างล่างตัวหนังสือคมชัดนะครับ พระครูศรีพรหมโสภิตนะครับ แล้วก็คำว่าแพรนะครับ เนี่ย เห็นเส้นสายฝนนี่ครับ เนี่ยตรงนี้ครับ ของเก๊มันจะไม่ติดนะครับ ต้องดูด้านหลังครับ ดูโค้ดทีเดียวก็จบครับ นี่ โค้ดต้องเป็นตัวตอกแบบนี้ครับ แล้วมีกระแสเหรียญนะครับ เป็นเส้นสายฝน เห็นไหม ดูอย่างนี้ก่อน อ่ะเนี่ยเนี่ยเนี่ยครับ เนี่ยเนี่ยในร่องยันเนี่ยครับ มีเส้นสายฝนอยู่ครับ เนี่ย อ่ะเห็นแล้ว อ่ะ ทั้งเหรียญนะครับ ก็ ถ้าพระองค์นี้อยู่ในกรอบนะครับ นี่ดูนี่ครับ ตัวหนังสือครับ ต้องไม่เกินเข่าหลวงพ่อนะครับ ถ้าตัวหนังสือเกินเข่าหลวงพ่ออย่างนี้คือเก๊ทันทีครับ วิธีพิจารณาเบื้องต้นนะครับ แต่บล็อกเก๊ก็มีนะครับ ที่ตัวหนังสือเสมอเข่าแบบนี้ แต่ใบหน้าครับ มันจะเพี้ยนนะครับ นี่ครับ จดจำใบหน้าหลวงพ่อแบบนี้ครับ อ่ะก็เป็น วิธีดูพระนะครับ แล้วก็รีวิวพระที่ผมรับเช่านะครับ เป็นพระหลวงพ่อแพรวัดพิกุลทองนะครับ อำเภอท่าช้าง จังหวัดสิงห์บุรีนะครับ ก็คิดถึงพระหลวงพ่อแพรนะครับ คิดถึงต้องสิงห์บุรีครับ อยากซื้ออยากขายนะครับ ก็ปรึกษาผมได้ครับ ผมยินดีให้คำปรึกษานะครับ ก็ ขอบคุณ สมาชิก เอฟ ซี ทุกๆท่านนะครับ ที่ติดตามรับชมคลิปนี้ ก็ ยังไงเดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้านะครับ วันนี้ก็มีความรู้มาแบ่งปันแล้วก็ ความชัดเจนนะครับ ในการซื้อขายพระของผมนะครับ ก็ ราคาพอใจกันทั้งสองฝ่ายครับ ยินดีจบจ่ายใช้ตังค์ได้เลยนะครับ อ่ะก็เดี๋ยวยังไงพบกันใหม่คลิปหน้าครับสำหรับวันนี้ ก็ขอให้ทุกๆท่านนะครับเฮงๆรวยๆครับ สำหรับวันนี้สวัสดีครับ